สวัสดีครับวันนี้พบกับผมแล้วกับผมสินพาชิมอีกเช่นเคยครับมาครับพี่น้องมื้อนี้เรามาเลิกโรงเรียนมาก็เลยมาหาแนวอยากได้กินให้พี่น้องถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนี่ตำขนมเส้นใส่ตีนไก่พี่น้องเดือนซั่วข้าวปุ้นใส่ตีนไก่ผมตำมันเออตำเอาละอื้อบ่ว่าหลายอย่างครับพี่น้องมาจากคำแรกกันเลยเอาในก็ขนมเส้นนำบัดโอ้ตีนไก่ก็ใส่หลายๆพี่น้องใส่มือเลยพี่น้องบ่ได้ใส่ช้อนห่วยอืมแม่ผมตำให้นี่พี่น้องยุ้มมาเลยสามนิ้วอืมตีนไก่พี่น้องอืมอืมเปื่อยๆพี่น้องถ่ายบรรยากาศสี่โมงก็มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาถ่ายในแปลงผักกอผักชีบักกะกะเพราตะไคร้กอบักหุ่งอร่อยพี่น้องอืมยุ้มเลยบัดนี้อืมอันผมไปถ่ายคลิปร้อยโลผมถ่ายคลิปร้อยโลคลิปอันก่อนๆตัดไปไผอยากรู้ว่าผมถ่ายคลิปหยังก็เข้าไปเบิ่งครับมันสิมีคลิปกวนๆคันคำใดคำหยาบขอโทษขออภัยด้วยครับมันเป็นมุกมันเป็นขำๆครับผมเป็นคนมักกวนแล้วก็มีเด็กน้อยผมไปโรงเรียนผมไปโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งล่ะเด็กน้อยทักหาผมว่า เอฟ ซี กิน เอฟ ซี ด่าอิหยังอั่นอันลาบเป็ดอ่ำเป็ดอิหยังนั่นล่ะผมก็บ่ค่อยตอบค่อยค่อยปากหาน้องเขาจะมาเบิ่งก็ได้ผมบ่ค่อยเป็นคนมักเว้าครับผมเป็นคนขี้อายผู้ใดรู้นิสัยผมคือหมู่หมู่ผมนั่นล่ะรู้นิสัยผมผมเป็นคนขี้อายผมบ่ค่อยกล้าปากกล้าเว้าปานใดคันบ่รู้อีหลีผมเว้ามาพี่น้องจัดต่อไปบัดนี้คำคำจัดให้พี่น้องคำใหญ่อืมตีนไก่พี่น้องเปื่อยๆครับไก่เปื่อยๆอืมอืมเปื่อยแรงผักกระถินหรือผักเกษตรพี่น้องอืมของแท้พี่น้องอืมใส่ปูเดี๋ยวพี่น้องอยากกินบ่เบิดตีนไก่ก็หลายหลายอืมผักกระถินพี่น้องเก็บข้างเรือนเก็บข้างรั้วบ้านเจ้าของอืมตีนไก่พี่น้องลุยเลยมื้อนี้อืม มาก็บ่กวน ผมจ่ายในแปลงผัก อั่น ผ้ารั่วอ้อมอยู่ <laughs> อืม ลูกไง เฮ้ย อย่ามากวน ไป หมาหลายพี่น้อง เลี้ยงหลายตัว อืม คลิปหนึ่งผมทันได้เฮ็ดให้คลิปตำบักต้อง เป็นผมทันได้เฮ็ด ผมไปโรงเรียนย้านเจ็บท้องก่อนยามเรียนนั้นนะ ผมเลยทันได้เฮ็ด คันเฮ็ดก็เป็นวันศุกร์ วันเสาร์อาทิตย์พู้นจั่งเฮ็ดได้ อืม อืม มันเปื่อย เปื่อยเอานำกระดูก เนื้อไก่ ตีนไก่ อืม ลุยพี่น้อง ต่อไป คำใหญ่ คำน้อยหลายมันบ่แซ่บ อืม อืม หนาวพี่น้อง ผู้มีนำก็หลายหลาย เผ็ดแล้วบัดนี้ อืม อืม โอ้ ตีนนี่ตีนใหญ่ <laughs> ไปส่ำหน้าผม อืม ไปไปพี่น้อง อืม ตีนใหญ่แรง อืม อืม โอเคน้อง ผักนี้แบบผักกระถิน อืม เผ็ดแซ่บพี่น้อง บ่เข้าว่าอิหยังมากมาย ยัด อืม เผ็ดเลยพี่น้อง กินไก่ อยากให้ผมมีที่มาครับพากันคอมเมนต์มาทางล่างนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมแหน่พี่นะครับมา ตำบักต้อง วันไหนจะวันเสาร์อาทิตย์บ่เย็นให้เด้อครับ มื้อนี้ตำขนมเส้นไปก่อน อืม เผ็ดแล้วพี่น้อง อืม อืม ขนมเส้นเบิดแล้วเหลือแต่ตีนไก่บาดนี้ โอ้พริกบ่พริกเอาออกก่อนพี่น้อง อืม เลียปากก่อนนะ อืม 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 ไม่ออก เหลือแต่ตีนไก่ อืม น้ำพี่น้อง อ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ อยากให้ผมไปคลิปหยังก็พากันคอมเมนต์มาทางล่างได้เลยนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับนี่ลากันไปด้วยตำกัน อืมตำขนมเส้นอืมตำขนมเส้นเลยพี่น้องใส่ตีนไก่เลื่อนสั่วข้าวปุ้นนี่ครับเหลือแต่ตีนไก่ ประมาณนี้เจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับ บาย